ดื่มไม่ขับง่วงให้หยุดพักรักษาวินัยจราจรเทศบาลตำบลฉลุงร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสสร่วมรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุทางถนนในช่วงทุกเทศกาลขอให้ผู้ใช้รถใช้ถนนขับขี่ด้วยความระมัดระวังคาดเข็มขัดนิรภัยสวมหมวกกันน็อกดื่มไม่ขับง่วงให้หยุดพักรักษาวินัยจราจรขับขี่ปลอดภัยควรปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ตรวจสภาพรถก่อนเดินทาง สอง พักผ่อนให้เพียงพอ สาม ศึกษาเส้นทางขับอย่างมีสติ สี่ ขับรถตามกฎจราจรมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทาง ห้า ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ทั้งคนขับและคนนั่งด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานเทศบาลตำบลฉลุงและสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสสกันไว้ดีกว่าแก้แย่แล้วแก้ลำบากดื่มไม่ขับง่วงให้หยุดพักรักษาวินัยจราจรก่อนออกเดินทางคาดเข็มขัดนิรภัยสวมหมวกกันน็อกให้เรียบร้อยนะครับ